เปิดเพลงเพลงนี้ได้งานแต่งวันไหนไม่เจอก็ทรมานแหละ
ทุกวันอ่ะเออมันต้องฟังทุกวันอ่ะ
ในคำว่า
ท่อนไหนอ่ะพี่ชอบท่อนไหนอ่ะ
ผมไม่เก่งชีวิตยังไม่ winner เนี่ยแต่พี่ตีชอบท่อนนี้ดูแล้ว พี่มีแต่สังกะสียืนเต้นอะไรแบบเนี้ย เพลงผมแบบ
อะไรพี่ชาย
ทำไมกูไม่เป็นวะ
เฮ้ย
พี่ตี
วันนี้พี่มี challenge อะไร
ฟังผมฟังผมฟังผม คนนู้นเล่นไม่เป็นแต่เติมไปแล้วสามพันไปแล้ว
ใครวะ
ข้างล่างไม่ตัวตัวยังเล่นไปถึงสิบตาแล้วเติมไปสองสามพันแล้วข้างล่าง
ข้างล่างคือใคร
ลุงไง
อ๋อลุงเหรอ
เออ เติมไม่หยุดเลยนะเติมแล้วเติมไม่หยุดแล้วด้วยนะ
นี่นี่โอ้มีมี challenge โอ้มี challenge ให้ตรงนี้นะใครที่ร้องแรปเพลงมากกว่ารักของ Saran ได้ตั้งแต่ต้นจนจบพี่ให้สามหมื่น
ผมร้องเคยฟังไหมเนี่ย
ว่ารักของเธอนั้น
มากกว่ารัก
แบบไหน
ไม่ใช่พูดเลย
เราไอ้เหี้ยเลยเนี่ย เหี้ยไทยเลยไอ้เหี้ย
คนละสลัน
ทุกมุกเลยไอ้สัตว์อย่าทุกมุกเลยไง
เจอเจอ
อันนั้นพี่ไอ้สลันยูนะพี่
ไอ้เหี้ยไทยมันพุ่งเลยเว้ยเดี๋ยวนี้
เอาแค่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เอาแค่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลองให้ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็บอก
ไทยแม่งโหลสัตว์เลยไอ้เหี้ย
สลันยูเฉยไม่ใช่สลัน
ตับเหี้ยหาทุกตับเลยไอ้สัตว์เนี่ย
โทษนะพี่อินไปหน่อย
ผมจะไม่เก่งชิวยังไม่ winner วะ
เออใช่ใช่
อย่าจะหลุด
ยังไม่จบเลยเนี่ย
เอางี้ห้าหมื่นดีกว่าเพิ่มให้ห้าหมื่นเลยถ้าร้องได้ก่อนห้าทุ่มครึ่ง
เพลงเพลงอะไรเพลงอะไรนะ
มากกว่ารัก
คาราโอเกะ
มากกว่ารักของ Saran
มากกว่ารัก
เอาแค่เจอเธอเอาเริ่มเริ่มตั้งแต่เอาไม่ต้องร้องตรงนี้เจอเธอคืนแรกเจอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังมีฟันน้ำนมเนี่ยเอาเรื่องนี้เลย
ฟันน้ำนมหอมกว่านะ ผมขอร้องเพลงนี้ได้ปะล่ะใครคำว่ารักของเธอ
มึงมึงเป็นวัยรุ่นสังกะสีไอ้สัตว์ฮะ
ก็แอบดูเหมือนกันนะนะ
ขอดังขอดัง
เชี่ยบล็อกโคลี่ไอ้สัตว์มึง
ได้แล้วเดี๋ยวนี้ไทยเป็นดาว TikTok ไปแล้วเว้ย
นี้กำลังมา
มันพุ่งมันพุ่งเดี๋ยวมันมา
พุ่งจริงมันพุ่งจริงไอ้เหี้ยต้องยอมรับมัน
จัด ดาวทุกตับ
ไอ้เหี้ยอยู่ดีอยู่ดีร้องขึ้นมาเฉยเลย
พี่เอาคนเดียวที่ร้องได้นะพี่เอาคนเดียวที่ร้องดีสุดนะห้าหมื่น
พี่เอาอะไรเป็นเกณฑ์
กูฟังนี่แหละกูจำทุกท่อนของมันได้
ไหนพี่ลองร้องให้ฟัง
โชว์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 
เพลงนี้ป่ะ
ใช่ใช่อ้าวมึงปิด มึงปิดก่อนมึงปิดก่อนมึงปิดก่อน
อ่าฟังพี่ตี
รู้แล้วให้ฟังอ่ะ
เชี่ย
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยอันนี้ใช่คนที่แรปเพลงแฟมิเลียหรือเปล่า
เจอเธอครั้งแรกเธอทำฉันงงเจอเธอแต่ยังมีฟันน้ำนมตอนนั้นเราทั้งคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่เพราะเวลาทำให้ประการเจรจา
อย่า
ถนนจราจรเราเป็นเพียง
อย่า
เทวดา
ปราปราปรา
อย่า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  เยอะเยอะเยอะ
ไม่น่าเลยมาลงรักสาวบางโพสาวบางโพมัน
ตีครับ
พี่ตีร้องเพราะจัดไอ้สัส
อาติมีแผนที่ในตัวไหมครับ ขอยืมก่อนได้ไหมครับ
ไอ้ยันหลุดเลยสัส
พี่ตีแม่งสุดว่ะ
เจ็ดสาม
ทุกถ้อยคำเลยอ่ะจดมาหมดเลย
เราต้องบอกอะไร
ตีสลันว่ะ
ตี
เราต้องบอกอะไรกับสิ่งที่เราไม่
สลันบองโจยอ่ะสลันบองโจย
เผื่อเขาเป็นสายเป็นพีซ
ไอ้เหี้ยมึงยังจะขึ้นไปฟาร์มอีกเหรอไอ้เหี้ยดูคนเราดิ
อะไรครับพี่
มึงไปค่ายหมดมาดี
มันจะหมดแล้วพี่ผมข้าวจะหมดแล้ว
ไปไป
จะหมดแล้วพี่จะหมดแล้วเอาจริงจะหมดจริง
เหี้ยท้องแข็งเลยสัตว์เล่นท้องแข็งเลยเหี้ย
หยองอ่ะผมจะกดหลบใช่ไหมแม่งเสือกกระโดดอะดิหยองหยองมันแทงนะไอ้ห่าอะไรเมื่อกี้
แล้วแล้วแล้ว
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเลยจริงอ่ะ
สรุปเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ไม่ได้ฟังอติแรป
ใช่แกแล้วสุดจัด
เอาใหม่เอาใหม่พี่ตีเอาใหม่ได้ไหมพี่ตีเอาใหม่
ไม่ปั่นไม่ปั่นรอบนี้ไม่ปั่น
ไม่ปั่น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 จะฟังจะฟังจริง
อ่ะจริงๆอ่ะมาสามสี่พี่
อ้าว
อ่ะตอนนั้นเราทุกคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่ว่าเพราะเวลา
ๆใครจะไปเข้าจำได้วะ
มันทำได้
ผมมึงเคยฟังอ่ะ
บางทีผมแย่ชอบทำตัวหน้าถีบผมนะชอบทำให้เธอเหนื่อยเธอวาดแล้วเธอก็ต้องวาดอีกผมก็เลยเลือกที่จะฆ่าบีดมือขวาผมจับกีตาร์ดีดร้องเพลงที่แสนโรแมนติกเอาให้เธอยิ้มจนหน้าฉีกผมไม่ได้เก่งชีวิตยังไม่ winner ให้เธอมากอดในฤดูของ winter ผมไม่ได้หล่อเหมือนจัสตินบีเบอร์แต่ผมน่าสามารถที่จะพาเธอไปดินเนอร์แล้วก็พาเธอเป็นเพชรจากที่เคยเป็น silver พาเธอไปช็อปพาไปซื้อคอนซีลเลอร์รถธรรมดาถึงมันไม่ใช่บิเบอร์เอาที่แค่เราเข้าใจไม่ต้องใช้ inner ผมมีความสุขจะตาแตกอยากจะมีเธอไว้ในยามแก่ผมไม่เคยที่จะอดยิ้มเอาความฮิตหมดทิ้งลงไปที่บางแห่งเปิดเพลงเพลงนี้ได้งานแต่งวันไหนไม่เจอก็ทรมานแหละ
มันต้องฟังทุกวันนะเออมันต้องฟังทุกวันน่ะ
ในคำว่า
เพื่อนที่
มากกว่า
ทำไมเพลงนี้ว่าไม่อยากไอ้สัตว์
สังกะสีใช่เนี่ย
เนี่ยเรามึงร้องได้เอาเลยห้าหมื่นให้
โอ้
ทุ่มครึ่ง
ไอ้ยังมึงเคยฟังด้วย
ไอ้เม็ด
ครับพี่
ไอแซมอยู่ป่ะ
อืมไอแซมเหรอเดี๋ยวผมตามน่าจะอยู่
มึงตามไอแซมมาเอาห้าหมื่น
เออตามตามมา
แต่หนึ่งห้าหมื่นบางบางเงิน
เออแรปแทบตายปอดหุบเลยเมื่อกี้
ห้าหมื่นบางไปพี่แต่หนึ่งไป
ไม่ไม่ไม่มึงร้องไม่ได้มึงไม่ต้องพูดเลยเซิร์ฟไอ้เหี้ย
ไทยมึงอ่ะดิอ่ะ
สาวบางโพนี่ก็จริงสาวบางโพ
ที่ก็นาก็
ผมยาวต้องตาเออสาวบางโพนี่ก็จริงสาวบางโพนี่ก็จริง
หลุดจัดเนี่ยเนี่ย
จะรั่ว
เออแบบตู้ดีลงตู้ดีเหล็กอะไรอย่างงี้ก็ได้
ตู้ดีเลย
ไอ้แจ็คมีสิทธิ์ไอ้แจ็คมีสิทธิ์สูงมากไว้แจ็คฟังทุกวัน
ไอ้แจ็คเงียบแล้วนะมันไปร้องท่องท่อง
ซ้อมอยู่มันซ้อมอยู่
ช่าแจ็ค
บอกแล้วว่าให้แบบคนที่แบบตั้งใจ
พี่พี่ก๊อตพี่เราเราส่งตัวแทนได้หนึ่งคนนี่เรามีตัวแทนอยู่คนนี้ร้องได้แน่นอนคนนี้เขาเคย cover
ไปเอาไอ้เจ็ดมาเอาไอ้เจ็ดมา
พี่เจสพี่เจสป้าป้าผมป้าผมป้าผม cover ได้
ไปไหนวะนิ่งเหรอ
ผมแรปได้
มันไม่สรุปมันโดนไปแล้ว
ไอแซมมาแซมมา
โดน
กลับมา
คนเดียวเนี่ย
บอกมันไม่ได้
คนเดียวเร็วๆ
แต่มันอยู่
มาร้องแล้วได้เลยอ่ะเลยห้าหมื่น
ใช่ใช่ใช่ไม่พี่แต่มันไม่อยู่ที่นี่
ก่อนห้าทุ่มครึ่งนะ
ไม่รู้ว่าอยู่นี่หรือเปล่า
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมไปฝึก
เพราะเธอนั้นคือ
ไอ้เพลงของใครนะพี่
ไทยอย่าเพิ่งปวด
ไม่ต้องรอ
เอาเหรอ
สุรพลป่ะ
คนที่
คนที่อะไรสัตว์
ไม่ยากเลยหรอก
บางทีก็ผมแม่ชอบทำตัวหน้าถี่
ผมแม่เหี้ย
แย่แย่แย่ตัดแย่แย่ไม่ใช่แม่
เธอนั้นคือถึงชีวิต
มึงไม่ต้องร้องเพราะเธอนั้นเลยเอาท่อนแรปเลย
ผมแม่
ทำไมพี่ไม่บอกว่าก่อนสองวันวะผมจะไปฟังทั้งวันเลย
พี่แบบขอให้เตรียมตัวสามวันเนี่ยแบบจะได้
พี่อยากรู้ว่าใครมี skill ในการแรปสูงมากเลย
เนื้อจำไม่ได้
ใช้วันใช้เวลาวันเดียวเอง
จริงเลยเลยอ่ะจริงเทยจริงเลยเลยได้เลยพี่
เฮ้ยนี่ก็ได้อยู่นะไทยร้องร้องให้จบสิคำมง
อ้าวร้องให้จบ
เลยกำมงต่อย
เยี่ยมบอลโยกเลย
เออมันก็มีแรปเหมือนกัน
กำมงกำมงต่อย
โจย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 
แล้วหนึ่งถ้าพี่ตีเป็นกติกาว่าถ้าใครร้องเพลงแรปได้สักสักสักยาวๆอย่างเงี้ย
ต้องเพลงนี้เท่านั้น
เอาของมนแคนเลยอ่ะจริงมนแคนก็มีแรปเหมือนกันนะพี่
เดี๋ยวตามแป๊บนึง
ไปตามมา
ไม่ไม่พี่เจก็ฮอกอะฮอกคาย
เออถ้ามันอยู่ในประเทศนี้ปุ๊บไปตามมาเอาไปเลยห้าหมื่นเอาแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอไม่ต้องแบบ แบบเอาแค่
ก็ตามเจ้าตัวมาร้องเอง
พี่มีท่อนในใจที่แบบถ้าร้องถ้าใครร้องได้เป๊ะแล้ว
พี่ชอบท่อนอ๋อท่อน
ท่อนไหนอ่ะพี่ชอบท่อนไหนอ่ะ
ผมไม่เก่งชีวิตยังไม่วินเนอร์เนี่ยแต่พี่ตีชอบท่อนนี้ดูแล้วพี่มีแต่สังกะสียืนเต้นอะไรแบบเนี้ยจริงผมแบบ
ไอ้เหี้ยก็ถ้าพี่ไม่ได้รักเจ้าว่าไปอย่างไอ้เหี้ย
พี่ไม่ได้รักเจ้า
เจ้า
พี่รักตั้ง
<laughs>
พี่รักแต่นอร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 อ
อย่ารั่วว่ะ สวัสดีทุกคนนะครับอย่าลืมกดติดตามเพจได้ด้วยนะ
พี่ตีวันเดียว
เพลงนี้ได้ป่ะ
ห้าที เอ๊ะ
บังโด
บังโดอัตกำบังโดจิมบัตะโก
แค่ร้องปกติยังร้องไม่ได้เลยให้กูแรป
ก็ดูนี่มีเวลาอยู่ก็ไปฟังดิ
ขูดลิ้นกันลวนแล้วตอนนี้ให้แล้ว ปอมเปรม
มัน
เปิดโยเธอเน้นเธอจะทำทำเธอจะทำแบบไหนเอ๊ะ
เพลงเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ถ้ามึงจะไม่ร้องเนี่ยมึงก็ช่วยเงียบเผื่อคนที่เขาฝึกอยู่นะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่
มาได้ทุกแนวมาดิ
ห้าทุ่มครึ่งคือคือหมดเวลาซ้อมนะต้องร้องนะ
ให้สิบห้านาที โทรหาสลัน
ใครหลุดใครหลุดอ่ะใครหลุดอ่ะ
เยี่ยมโทรหาสลันดิ
โทรหาสลันดิ
เหี้ยไม่ไหวว่ะ
ให้เลยน้องใช่ ใช่ที่แบบว่าอยากจะร้องมากมากกว่ารักแบบเขาแล้วอ่ะ yeah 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 Come on bro
สลันเขาคนไทยไอ้เหี้ย
เอาละ
ไอ้เหี้ย มึง
เนี่ยคนหลุดเลย
มึงกลับไม่ให้แอนทามกันเลยไอ้สัตว์ไอ้ไทย
ไอ้หลุดจัดหลุดจัด
เธอเป็นมาอ๋อเฮียเธอเป็นมากกว่ารักเย้
เหี้ยลูกครึ่งไปด้วย
เกินมาก่อนเลยอ่ะเมื่อกี้ขอร้องเกินมาก่อนเลยโอเค
ไอ้เหี้ยน้องแข็งเลยสัตว์น้องแข็งเลยเหี้ย
พูดไม่หยุดด้วยนะไอ้สัตว์
อ่อนโยกก็เมื่อกี้หลุดแล้วผมหลุดเลย
หลุดหลุดต่อไปต่อไปดูดกัญชาก่อนนะมา
โอเคพี่โอเค
เป็นเออไปดูดปูกันดีกว่าปะ
ด้วยพี่พี่
มันไม่เนี่ยยังมาพ่นด้วยอะไรเนี่ย
ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต
โอ้ยเหี้ยรถเบนซ์ไปกูจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ยเหี้ยปวดท้อง
กำเมือกกำนานสำนานจงอัจำปึงกึงปึงตึง
พี่ดูด้วยว่าผมเอาอะไรมาปกป้องพี่วะวันเนี้ยไอ้เหี้ยเท่าไหร่วะ
ฝึกไปนะห้าทุ่มครึ่งมานะห้าทุ่มครึ่งมา
ไอ้เหี้ยเจอไอ้ไทยทีจุกหายไปเลยสัตว์แม่ง
ไอ้คำว่ารักของเธอนั้นทำแบบไหนใช่ไหมไทย
ใช่
เพลงนี้ใช่ป่ะไอ้เหี้ยง่ายจะตาย ห้าหมื่นของกูไอ้ไทยมึงจำไว้เว้ยน้อง
วันนี้มันแบด
กูรู้ไอ้กูเจอแล้ว คนคนที่แรปได้
เอ้ยมาเอามาดีมาลองดิ
อะไรว่าไง
มาดีลองแรปดิ
นี่มาดิมึงมานี่มานี่มานี่
ว่าตลกตีห้าตีหกเป็นประสบและประกอบคำสบถกับสบอก
เจ๊เด้อ
มึงคือมึงคือความหวังของหมู่บ้านมาดี
ได้ได้ได้ใครใครแรปได้วะ
ไอ้มาดี
ฉันจะไม่ยินดีกับรักครั้งนี้
เพลงเลยเหี้ย
ว่ากูเหี้ยแล้วมึงเหี้ย
เขาให้เขาให้แรปเพลงมากกว่ารักไอ้มาดี
มึงไปฟัง
มึงไปร้องเพลงอะไร
ไอ้ไทยต้องผมไอ้ไทย
ผม
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
เป็นไงเสียงแบบพี่เต๋
มันมีเนื้อวะมีเนื้อไว้ไทย
นี่ดิครั้งแรกเธอทำฉันงง
อะไรอ่ะเธอทำฉันงงอะไร
มึงทำกูงงไอ้เหี้ยเธอทำกูงงมึง
เนี่ยแค่พี่เต๋
ใช่
ขึ้นมาหน่อยเดียวพี่ก็อยากโอนให้แล้วห้าหมื่น
เจอเธอครั้งแรกเธอทำฉันงง
แต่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 ฟันน้ำนม
สะดุด
มึงทำไม่ได้
ตอนนั้นเราต้องคู่ยังเด็ก
ไอ้ไอ้แจ็คโชว์ไปเว้ยแจ็ค
ไอ้แจ็คก่อนเลยปะ
ท่อนแรปไป มากกว่ารักมากกว่ารัก
เดี๋ยวกูประสานเสียงให้มึงเองแจ็คเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงครั้งแรกที่เธอเจอเธอทำฉันงงอ่ะ
ใช่อ่ะแล้วไงต่อ
แกพูดยังจะพูดตามไม่ทันอยู่แล้วจะให้แรปครั้งแรกที่เธอทำฉันงง
ไม่แล้วแล้วพวกมึงเอาสไลด์มาไม่แป๊บนึงมึงเอาสไลด์มาสาผมก็จะพี่อะไรเนี่ย
ไอ้เติร์ฟดูหัวกูดิ
ไอ้เหี้ย
แล้วกูนี่ไปเลย
แล้วจะบูในห้องน้ำใช้ได้ไหมไอ้เหี้ยหัวผมไม่ร่วงเหมือนพวกมึงไหมเนี่ย ไอ้สัตว์
เอากินซิ่งกูไปล้างนะเอากินซิ่งกูไปล้างมา
บอกเอาสาผมมือไปตะแคสไข่กันใช่ไหมเดี๋ยวกูบอกลุงไม่หมดเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยลุงหนักกว่านี้มึงมึงเห็นลุงยัง
ทำไมอ่ะแล้วมันตกได้ไงอ่ะ
มึงต้องไปใส่มึงต้องไปใส่เสื้อดูไว้ทำ
อย่างนี้ดูไว้อ่ะแล้วมันติดกระดุมอ่ะไอ้สภาพ
พี่ตีพาไปทำอะไรเมื่อวานผงชูรสหก
พี่ตีแล้วแล้วพี่ตีแล้วให้ฟังอีกสักท่อน
เออพี่ตีขออีกทีได้ป่ะล่ะ
มันไม่รู้จังหวะจริงๆอ่ะลิ้นมันพันอ่ะพี่
แล้วก็เคยฟังดี
ต้องต้องวอร์มก่อนเว้ย
เปลี่ยนเพลงไม่ได้ครับเพลงนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้ได้
เคยฟังก็เติมให้เราเวลามาแสนนาน
เย้
เคยฟัง
เ
เราเองเราเอง
โอ้ยปวดท้องอ่ะ
เลยเราเอง
เอา เอา เอา
เสื้อเลย
ผมเคยฟังแต่เพลงแบบ อาตีเขาก็ชับพื้นที่
น้องเป็นสาวขอนแก่นน้อง
สอนเด็กๆให้ได้ได้รู้ไม่กล้าลำพองกับ เจ เค ดิผมเคยฟังแต่เพลงนี้ดิ ผมกำลังฝึกร้องเพลงนี้อยู่ดิ
อะไรวะ
กำลังร้องเพลงครับ
ตัวเล็กมาร้องเพลง
ไอ้เจ๊ เมื่อกี้นี่กูไปยิงตำรวจไอ้กูไปยิงหมอมาเว้ยกูคิดว่าหมอได้จะแจ้งความนะมึงอาจจะต้องเป็นทนายให้กูอ่ะ
อีกแล้วบอกขึ้นศาล
ขอบคุณดาวสิบหกสามสิบหกดวงครับกายเออจริงเนี่ยขับเป็นท้องแข็ง
เออ
คดีอะไรอีกเนี่ย
คดีกูจะคาบอมไงไม่กูจะคาบอมแล้วทีเนี้ยกูอ่ะพลาดตายเอง เออแล้วบอกก็มาชุบกูอีกที่หนึ่งอ่ะศพกูหลุดมือใช่ป่ะบอกก็อีกที่หนึ่งแล้วกูก็ไปแจ้งความเขาขโมยรถกูกูได้ชนะมา
เออลุงนี่สรรหาสร้างเรื่องให้หมอดีๆนะ ได้กล่าวหาใส่ร้ายลุงแม็กว่ามีเจตนาทำร้ายบ่อนชีวิตผมซึ่งคดีพอบอกว่าได้ขอโทษคุณลุงแม็กแจ็คต่อหน้าเจ้าหน้าที่
ลุงคนไหน
ลุงอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่
นอนอยู่
นอนอยู่
หมอหมอคุณเผา
ลุงไปทำเขาขายหน้าลุงโดนแน่
พี่ตีถ้าพี่ตีไปแรปว่าใครจะแรปเลยตอนเนี้ยไม่มีใครแรปแล้วเนี่ย
เอาเลยมึงตั้งใจดิ
ยอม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 ไม่มีใคร
แล้วส่งลุงไง
เพลงอื่นไม่ได้เหรอพี่
มีเปล่าไหมอ่ะอีกสองทีมีเปล่าถ้าไม่มีก็ยอมแพ้ก็พี่บอกแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องร้องแบบเป๊ะทั้งหมดแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ลิ้นมันพันนะนี่
เฮ้ยเปลี่ยนเสื้อต้องใครที่อยู่บ้านบ้าน เจ เค ต้องเปลี่ยนเสื้อเป็นเป็น เจ เค นะดูไว้ด้วยเพราะว่า
ได้พี่ได้
เขาเขาเขาบอกมา
เดี๋ยวเปลี่ยนตรงไหนผมไม่มีแหวนอ่ะผมต้องไปเปลี่ยนที่ร้าน
แบบว่าคือถ้าคนมีมีบ้านอ่ะต้องใส่เสื้อ เจ เค เขาประมาณแบบว่าเขาจะได้ยึดอาวุธง่ายๆเว้ยเขาบอกมาอย่างนี้นะ เวลาดูไว้ที่ไม่ได้อยู่
ผมรับได้ผมรับได้เดี๋ยวผมรับได้ผมรับได้เอา
มามาดิมาดิมา
แจ็คอะดิ
เอาแล้ว
เอาดิ
เจอเจอ
ซุ่มเงียบซุ่มเงียบ
ไอ้ทุกคนเงียบทุกคนเงียบเงียบ
ครับผม
อ่ะ
ไม่มีไม่มีเพลงให้หน่อยเหรอ
อ่ะ
ถ้ามีเพลงมึงจะไม่ตรงนะมันจะไม่ตรงเสียงมึงจะเพลงจะไม่ตรง
มึงต้องเปิดเองอ่ะ
มึงเปิดเองเลยมึงก็ร้อง
เหมือนส่งรายงานครูเลยวะ
ไอ้แต่เสียงมึงหล่อชิบหายเลยนะเนี่ยไอ้เนี่ย
อ่ะ
ย่อ
ไอ้ไทยมึงร้องท่อนธรรมดาไม่ได้ไทยส่งไป
เอาเดี๋ยวคือเธอ
เออส่งไอ้แจ็คมึงส่งไอ้แจ็ค
ไอ้แจ็คเลยดิไอ้
ร้อง
ไอ้แจ็ค
ก็ลุ้นอยู่ มึงอย่าร้อง
ไอ้เหี้ยมันร้องไม่ได้เนี่ย ไม่เอาไม่เอามึงมึงหยุดเพลงกันดิกลับไปใหม่
ไปเปิดอะไรกอกอกลับกอกลับ
แล้วก็มึงเงียบๆดิมึงเงียบๆดิ
โอเคโอเคไม่ปั่นไม่ปั่น
เออ
มากกว่ารักมากกว่ารัก
เออ
นึกว่าอยากขอมาลำอะไร
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ฟันน้ำนม
ไม่ตรงเลยเสียงมันดีเลยอ่ะ
เออไม่เป็นไรมึงก็แรปดิ
ดีเลยนะมันดีเลยนะจังวะ
ไอ้เหี้ย
นี่ดีเลยโคตรนานเลย
เงียบเลยไอ้เหี้ย
มึงจะร้องไหมเนี่ย
จะร้องก็ร้องก็เก่ง
อันนี้
มึงดีเลยนานจังวะ
ใครตดวะ
เอาใหม่ไอ้ก้าวใหม่
จะตดจะแตกอยู่แล้วเนี่ย
ก็หน่อยเพื่อน
ดังเหรอ
แต่ไม่ตรงนะแต่ไม่ตรงนะ
เออไม่เป็นไรให้พี่ตีจับใจความได้
พี่พี่ฟังพี่ฟังอยู่พี่รู้
โอเคเลยห้ามขำมันเว้ย
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงใจเธอตั้งแต่ยังมีฟัน
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยทุกคนตั้งใจฟังจัดเลยแบบเงียบฟังจัด
ฟังอย่างดี
เนี่ยเหมือนเหมือน
ร้องเป็นไงเหี้ยเหมือนร้องได้แล้วอ่ะไอ้แจ็คร้องได้แล้วอ่ะ
ถ้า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 มี feel
ไอ้คมไอ้คมบักไอ้เหี้ยไอ้แจ็คอะ
ถ้ามี feel ร้องได้อยู่นั่งอยู่บนรถอยู่กับตีอะไรเงี้ย
เหมือนเหมือนแจ็คมันมาวิ่งแข่งอ่ะแล้วเขาวิ่งออกลูกไปหมดแล้วอ่ะเหลือมันคนเดียว
โอเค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 ได้ได้ได้
เฮ้ยพี่ไม่มีนี่ว่ะ เฮ้ยขอกอล้อไปเขาด้วยดีครับนึง